Life doesn't always go as planned, but every challenge comes with a lesson. I share real stories about life in the US, the struggles, the wins, and everything in between. If you are curious about what it's really like, stick around. You might just learn something new.
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนคงงงนะว่าเฮ้ยทำอะไร กำลังทำกายภาพอยู่ค่ะทุกคน คือตัวเองเนี่ยเป็นเนื้องอกเนาะ แล้วก็เมื่อหลายปีก่อนเราก็ได้ไปหาหมอปรึกษาเกี่ยวกับว่าเป็นเนื้องอกอะแล้วมันคือปวดหลังมากๆเลยอะจะทำยังไงดีทีเนี้ยหมอที่อเมริกาเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เราทำกายภาพทุกคน คือต้องบอกกันว่าตัวเองอะเรามาจากเมืองไทยเนาะโตที่เมืองไทย เราหาหมอที่เมืองไทยมาตลอด จนกระทั่งพอเรามาอยู่ที่นี่นานขึ้นอายุเริ่มมากขึ้นอะแล้วเราก็เลยมาหาหมอที่อเมริกา แล้วผลการวินิจฉัยก็คือเราเป็นเนื้องอกเนาะแล้วบอกให้เรามากายภาพ ซึ่งเราอะช็อกมากทุกคน เรารู้สึกว่าอะไรอะให้เราไปกายภาพมันจะเกี่ยวอะไรกับเนื้องอกที่มดลูกที่เป็นอะนะ คือปวดหลังมากๆปวดจนร้องไห้ คือโมโหหมอมาก เรารู้สึกว่ามันขั้นตอนการรักษาของเนื้องอกเนี่ยมันต่างจากขั้นตอนการรักษาที่เมืองไทยอย่างมาก วันนี้อยากจะมาแชร์กับทุกคนประสบการณ์การรักษาพยาบาลที่อเมริกาแล้วก็ที่ไทยว่ามันต่างกันโคตรจะแตกต่างเลย วันนี้เราคงไม่ได้มาบอกว่าอันไหนมันดีหรือไม่ดี แต่อยากจะชี้ให้เห็นความแตกต่างว่าอย่างตัวเองอะเป็นโรคเดียวกันเลยเป็นเนื้องอกตอนที่เรากลับไปรักษาที่เมืองไทยในครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงขั้นตอนรักษาแตกต่างกับที่อเมริกายังไงบ้าง เผื่อว่าคนที่จะมาอยู่อเมริกาเนี่ยจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลที่นี่ซึ่งโคตรจะแตกต่างแล้วก็มีขั้นตอนการรักษาเหมือนกับ culture ของการรักษาที่โคตรไม่เหมือนกับของเราเลย ซึ่งถ้าเรามีความไม่เข้าใจเราก็จะรู้สึกเหมือนตัวเองรู้สึกคือช็อกเกี่ยวกับวิธีการรักษาของเขาแล้วก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากในตอนแรกนะให้เราเป็นเนื้องอกเราก็รู้สึกว่ามันก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะที่จะให้ความเจ็บปวดของหลังฉันเนี่ยมันหายไปโดยทันที แต่หมอกลับให้เราไปทำกายภาพ อันหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันแตกต่างมากๆกับการรักษาพยาบาลที่ไทยกับที่อเมริกาก็คือว่าเราจำได้ว่าแต่อย่างตอนเด็กๆเนี่ยนะถ้าเราเป็นหวัดนิดหน่อยเราไปหาหมอเนี่ยแม่ก็บอกเฮ้ยให้หมอฉีดยาให้เลยให้หมอฉีดยาให้เลย คือที่เมืองไทยเนี่ยจะใช้ antibiotic เป็นเรื่องธรรมดามากๆในการรักษาเชื้อแบคทีเรีย หรืออะไรก็ตามแต่เวลาที่เราเป็นหวัดเป็นสิ่งที่ใช้ antibiotic ได้ แล้วเราก็จะรู้สึกไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่า ไปหาหมอเนี่ยเราจะต้องได้ยาแรงเราจะต้องหายทันที แต่ว่าพอเรามาอยู่ที่เนี่ยเหมือนกับแฟนเนี่ยเวลาเขาไปหาหมอเนี่ยเขาเป็นหวัดอะไรนิดหน่อยเนี่ยหมอจะไม่ได้ให้ยาอะไรมาเลย แค่บอกว่าให้พักผ่อน คือการรักษาจะแตกต่างกันมาก รักษาที่อเมริกาจะมุ่งเน้นไปในส่วนของ patient มีความอดทนรอ มีความเป็นขั้นเป็นตอนมากกว่า คือถ้ายังไม่เป็นอะไรอาจจะยังไม่ได้อะไร ถ้าเป็นมากๆแล้วอาจจะจ่ายยาให้แต่ยังไม่แรงมากแต่ถ้าเป็นมากอีกนิดนึงอาจจะจ่ายถึงจะจ่ายยาให้แรงขึ้น แต่ว่าเวลาเราไปหาหมอที่เมืองไทยเนี่ย เราก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนไข้ด้วยหรือเปล่าที่มัน pressure หมอว่าฉันอยากจะหายโดยเร็ว หมอก็จะให้ยาแรงมาในทันที หรือว่าฉีดยาในทันที ซึ่งอย่างตัวอย่างของการใช้ antibiotic เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยจ่าย antibiotic คุณหมอใช้ antibiotic เนี่ยเป็น 3 เท่าของประเทศสหรัฐอเมริกานะ ถ้าคิดเป็นต่อหัว คือประเทศของเราเนี่ยมีความ rely on antibiotic ในการรักษาเนี่ยเยอะมาก แต่ทีเนี้ยมันก็มีทางข้อดีและข้อไม่ดีนะ การใช้ antibiotic เนี่ย คือตอนแรกตัวเองก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรอ่ะ มันมีข้อดีหรือข้อไม่ดีนะ เพราะว่าเราอยู่เมืองไทยเนี่ย amoxi ถ้าเราเจ็บคอเนี่ยเรากินมาตลอด ไปหาหมอหมอฉีดยา antibiotic ให้ตลอด เพื่อที่เราจะได้หายอย่างรวดเร็ว แต่ทีเนี้ยมีครั้งหนึ่งอ่ะ คือแม่มาจากเมืองไทยเนาะ แกก็รู้ว่าแบบเฮ้ย amoxi ที่เนี่ยหมอก็ไม่ได้จ่ายง่ายๆนะ มันมีขั้นมีตอน คือมันไม่ได้ไปซื้อกินตามเคาน์เตอร์ได้ ทีนี้แม่ก็เลยไปซื้อยาตามร้านขายยามาให้ เพราะเราเหมือนกับใช้มาตลอดตั้งแต่เด็กเราเจ็บคอบ่อย แล้วก็เอายาเนี่ยมากิน แล้วแฟนเห็น แฟนก็บอกว่า เฮ้ย เป็นอะไรแค่นี้ทำไม you เอา antibiotic มากิน เราก็บอกโอ้ยฉันก็กินมาตั้งแต่เด็กแล้ว แฟนก็เลยมาอธิบายให้ฟังว่า you รู้ไหมว่า antibiotic เนี่ย มันฆ่าทั้งแบคทีเรียที่ไม่ดีแล้วก็ดีไปด้วยเลยนะ มันมีผลข้างเคียง ไม่ใช่เอามากินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ทำไมไม่ให้รอให้หมอจ่ายยาเอามากินเองได้ยังไง ก็คือว่าในเมืองไทยเนี่ยเราอาจจะไม่มี regulation ที่ strict เท่าที่อเมริกา เพราะฉะนั้นการจ่ายยาการไปซื้อยาตามเคาน์เตอร์เนี่ยมันง่ายกว่า แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะ strict มากกว่า เพราะว่า culture ในการรักษาของเขาอะไม่เหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราเพิ่งมาจากเมืองไทยเนี่ยเราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับวิธีการรักษาเฮ้ยทำไมไม่ฉีดยาให้ฉันทำไมไม่ ไม่จ่าย amoxi antibiotic อะไรมาให้ แต่ว่าสำหรับหมอที่อเมริกาเนี่ยก็อย่างที่บอกเขามีค่อนข้างที่จะ strict ในเรื่องของ regulation ในการที่เราแบบจะให้ antibiotic เนี่ย เพราะว่ามีส่งทั้งมันอาจจะดื้อยาได้ แล้วก็แบคทีเรียทั้งดีและไม่ดีตายไปพร้อมกัน มันทำให้มันมีผลข้างเคียงต่อระบบย่อยอาหารต่อระบบอะไรต่างๆ เขาจะมีอาจจะ precaution มากกว่าเวลาที่เขาจะจ่ายยา แล้วคนไข้จากเมืองไทยอย่างเรานะ เมื่อวันก่อนเนี่ยคือคุยกับเพื่อนอะว่าเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยแม่เนี่ยไปหาหมอตลอดเลย เราก็เลยถามว่าเฮ้ยแล้วเป็นโรคอะไรหรออะไรเงี้ย ก็บอกว่าโรคคนแก่นั่นแหละ ความดันหน้ามืดโรคหัวใจอะไรพวกนี้โรคคนแก่เนาะ เราก็เลยถามกลับไปว่าเฮ้ยแล้วได้มีการลองปรับเรื่องอาหารลองออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเผื่อว่ามันจะช่วยได้ไหมพอเราอยู่ที่นี่มานานอะไอสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราซึมซับมาจากที่เนี่ยว่าเออ preventive care เนาะแล้วเพื่อนก็บอกว่าโอ้ยแม่เขาไม่ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะเขาต้องการแค่จะไปรับยาที่คลินิกเท่านั้น คือเชื่อมีความเชื่อในหมอมากกว่า เขาบอกตามสถิติเนี่ยบอกว่าคนไทยนะ เชื่อหมอเนี่ย 75%โดยที่จะไม่มีการไปหา second opinion จากที่อื่นเลย แต่ทีเนี้ยไม่ใช่ว่าเชื่อหมอไม่ดีนะ แต่บางทีอะ preventive care ก็สำคัญ แล้วทีเนี้ยมันก็อาจจะไปทำให้มันเป็น culture ของการที่เราถ้าหมอไม่จ่ายยาเนี่ย ตัวเราเองเราก็ไม่พอใจ เพราะเราก็ต้องการที่จะให้หมอเนี่ยรักษา ถ้าเราเป็นคนไทยที่แบบเพิ่งมาอะไรเงี้ย แล้วเรามาหาหมอที่เนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าเราจะมา expect แบบว่ายาแรงแบบฉีดยาอะไรเงี้ยมันไม่ได้นะ ก็จะมาเปรียบเทียบให้ฟังของการรักษาโรคเดียวกันเลยของสองประเทศว่ามันโคตรแตกต่างกันยังไง ในปี 2012 เนี่ยตัวเอง เออ อันนั้นกลับเมืองไทยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ปี 2012 กลับไปเราก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวกลับไหนๆกลับไปแล้วอะแม่ก็บอกว่าเฮ้ยไป check up ดูดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราตอนนั้นก็ไม่ได้มีตังอะไรเราแบบไม่มีประกันที่นี่อะกลับไปเมืองไทยแล้วก็ไป check up สุดท้ายหมอบอกว่าเฮ้ย you เป็นเนื้องอกที่มดลูกนะ ก้อนเท่ากับมือเลยอะอยู่ตรงหน้าท้องเนี่ย you ไม่รู้สึกไม่อะไรเลยเหรอเขาก็บอกเฮ้ยไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วทีเนี้ยเรากับแม่เราก็โอ้โหโคตรตกใจเลยอะคือเหมือนกับว่าพอบอกว่าเป็นเนื้องอกอะเราจะคิดไปทันทีเฮ้ยมันเป็นมะเร็งปะวะใช่ไหมแล้วก้อนใหญ่เท่ากับมือมันต้องแบบรุนแรงร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยก็บอกคือไปคุยกับคุณหมอก็ผ่าเลยหมอก็แบบนัดอีกวันหนึ่งผ่าเลยอะผ่าได้เลยอะแล้วเราก็ไม่ได้ถามคำถามอะไรคุณหมอคือเรามีความเชื่อมั่นในคุณหมอเนี่ย100% ไม่มีการถามคำถามอะไรทั้งสิ้น ซึ่งเป็น typical ของเราแล้วก็คนไทยหลาย ๆ คนเนาะเราถูกเลี้ยงมาโดยที่แบบ เวลาเราไปหาหมอหมอจะค่อนข้างที่ตอนเด็ก ๆ เนาะหมอจะดุอะไรเงี้ย เราก็คือจะต้องเชื่อหมออย่างเดียว ไม่มีการตั้งคำถามอะไรทั้งสิ้น เหมือนกับเวลาเราไปโรงเรียนเงี้ยเราจะไม่ตั้งคำถามอะไรกับครู ไม่ question คุณครูทั้งสิ้น เดี๋ยวจะกลายเป็นเถียง เดี๋ยวเป็นกลายเป็นแบบ เถียงคำไม่ตกฟาก อะไรแบบเนี้ย แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราก็เลยเหมือนกับเรียนรู้อย่างเงี้ยมาตลอด เราไม่มีการตั้งคำถาม แล้วก็บอกหมอก็บอกว่า เออ ผ่าได้เลย เอาออก แล้วเดี๋ยวหมอเอาไอ้ก้อนเนื้อออกให้ แต่ว่าเก็บมดลูกอยู่ไว้อะไรเงี้ย เราก็บอกเออ เอาเลยเอาเลย โดยที่เรายังไม่ได้ถามเลยหมอเลยว่าแบบ เนื้องอกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาอีกไหม มีวิธีการรักษาทางอื่นไหม ไม่รู้แหละ คุยกับหมอวันนี้พรุ่งนี้ฉันเข้าผ่าเลย แล้วก็ผ่าออกมา
คือพอผ่าออกมาแล้วเนี่ย คือเนื้องอกมันก้อนใหญ่มากจริง
ก็เอาเนื้องอกเนี้ยไปตรวจมาค่ามะเร็ง สรุปคือเนื้องอกมันไม่ได้เป็นมะเร็ง แล้วเราก็เอ๊ะนิดนึงเราแบบเฮ้ยหมอ ถ้าอย่างนี้แบบว่ามันเป็นมะเร็ง แต่ว่าคุณหมอไปผ่าเนี่ย มันก็อาจจะทำให้มะเร็งมันแพร่กระจายได้นะ แต่ทำไมเราถึงไม่ตรวจก่อน แต่เราก็ไม่รู้อะแต่เราคิดว่าคุณหมอคงจะคิดไว้แล้วว่ามันไม่ใช่มะเร็ง เพราะถ้าเป็นมะเร็งมันโตก้อนใหญ่ขนาดนี้มันคงจะตายไปแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ และทีเนี้ยผ่าเสร็จอะไรเรียบร้อยทุกอย่าง เราก็กลับมาที่อเมริกา ต่อจากนั้นมาอีกประมาณ 5-6 ปี เริ่มมีอาการเจ็บที่หลังทุกคน แล้วปวด แล้วมันก็พอใกล้ๆเป็นประจำเดือนนะมันจะปวดหลังมาก แต่ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าแบบ เราทำงานหนักวะอะไรเงี้ย เพราะเราทำงานขายของนะมันก็มีโอกาสที่เราจะปวดหลังหรือว่าเราเครียดหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้อะแล้วจนต่อมามันปวดมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ทุกเดือนทุกเดือน ปวดจนร้องไห้ แล้วตอนนั้นน่ะก็คือมีน้องหมาแก่ที่เราต้องเลี้ยงเราต้องอุ้มเขาขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า โอ้มันไม่ไหวแล้วอะร้องไห้ตลอดที่ แต่ตอนแรกเนี่ยคือปวดเฉพาะเหมือนจะเป็นประจำเดือน แล้วมันก็ปวดต่อมาเรื่อยๆ คือไม่เป็นประจำเดือนก็ปวดปวดปวดจนแบบ เราตัดสินใจไปหาหมอเพราะตอนนี้เรามีประกันละ เราไปหาหมอที่โรงพยาบาล แถวแถวบ้าน แล้วก็คือแจ็คพอตแตกอีกแล้วทุกคน <laughs> เป็นเนื้องอกไม่น่าเชื่อขั้นตอนของกว่าจะได้รักษาแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันนานมาก เพราะว่าไปหาหมอธรรมดาก่อนนะ เช็คว่ามันอะไรก่อนแล้วก็พอค่อนข้างที่จะแน่ใจแล้วว่าน่าจะเป็นเนื้องอกอะไรเงี้ยก็พาไปหา specialist ที่รักษา แล้วก็ไปอัลตราซาวด์ดูว่ามีตรงไหนบ้างสรุปคือมี 3 ก้อนใช่ไหมแล้วมันอยู่ด้านหลังก้อนหนึ่งทำให้มันดันnerve อะแล้วมันก็คือปวดหลัง โดยเฉพาะเวลาที่จะเป็นประจำเดือนเหมือนมันจะ เลือดมันจะเข้าไปหล่อเลี้ยงเยอะ อะไรสักอย่างอ่ะมันขยายตัวนิดหน่อยแล้วมันก็ปวด แล้วทีเนี้ยพอไปหาหมออ่ะ คือเราก็คิดแบบ อยากผ่าออกเลยได้ไหม คือมันปวดมากอะจนร้องไห้อะแต่หมอเขาไม่ให้ไม่ทำให้นะทุกคน หมอก็ให้ยาแก้ปวดมาในตอนแรกก่อน กินแล้วก็บอกมันไม่หายมันไม่หาย เนี่ยเป็น specialist นะ คนแรก ไม่หายต่อมา หมอก็ให้ hormone therapy มาอีก ลองกินฮอร์โมนสิเพราะว่าอาจจะเป็นฮอร์โมนที่มันไม่balance กัน ที่ทำให้เราเนี่ย อาจจะมี เป็นประจำเดือนเยอะแล้วมันอาจจะทำให้ปวดหลัง blah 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 ต่อไป ก็คือไม่หายแล้วคือหนักกว่าเดิม แล้วเราก็ร้องไห้ทุกวันจนเราไปหาหมอจนแบบ เราวันระยะเวลานะมันผ่านไปค่อนข้างนานอะจนเราไปหาหมออีกแล้วเราก็บอกว่า มันไม่ไหวแล้วอะหมอ จนหมอก็บอกโอเคงั้นต่อมา ก็เอาชิ้นเนื้อเนี่ยไปตรวจว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าก่อนนะ พอไปตรวจแล้วไม่เป็นมะเร็งคราวนี้ใช้เวลาอีกนานเลยอะกว่าจะได้เข้ารักษาเพราะว่าหมอก็อุ่นใจแล้วว่าเราไม่ได้เป็นมะเร็ง แต่เข้าใจไหมว่าคนปวดอะเนาะมันก็อยากจะหายวันนี้พรุ่งนี้ แล้วหมอก็เลยให้ทางเลือกมาโอเค you มีทางเลือกสองทางนะ ทางแรก you ต้องตัดมดลูกทิ้งไปเลยครั้งเนี้ย เพราะว่า มัน กลับมาอีกครั้งถ้า you เนี่ย ตัดเฉพาะชิ้นเนื้อออกเนี่ย เดี๋ยวมันก็กลับมาอีก หนึ่งคือให้ you ตัดมดลูกเลยเราไม่อยากทำแบบนั้นเลยอะเพราะเรารู้สึกว่าเรา มันเป็นอะไรที่ invasive เนาะคนเราเสีย organ ไปทั้ง organ เลยอะมันต้องมีผลกระทบต่อร่างกายเราเยอะอยู่แล้วอะ อันต่อมาคือ ทำให้ fibroid เนี่ยมันสลายไป ซึ่งเทคนิคเนี้ยตอนที่เราอยู่เมืองไทยเราก็ไม่ได้หมอก็ไม่ได้เสนอเทคนิคนี้เนาะอาจจะเป็นเพราะอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่คือเราไม่ได้คุยไม่ได้ถามหมอเลยอะแต่อันเนี้ย เทคนิคอันเนี้ยก็คือการส่งเม็ดเล็ก ๆ เข้าเส้นเลือดของเราเนี่ย แล้วเข้าไปอุด เส้นเลือด ตรงมดลูกเนี่ย เพื่อไม่ให้เลือดเนี่ยเข้าไปหล่อเลี้ยงเยอะ พอเลือดไม่เข้าไปหล่อเลี้ยงเนี่ย fibroid มันก็ตายไปด้วย เราก็บอกเอออันเนี้ยดีเราอยากทำ แต่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำนะ ก็คือหมอก็บอกโอเค นัด specialist ทางไอส่งไอเม็ดกลมๆเนี่ยเข้าเส้นเลือดมันมี specialist อีกอันหนึ่งนะ เดี๋ยว you ต้องนัดอีกไปทำ MRI ก่อน เดี๋ยวทำ MRI เสร็จ ออก คือนัด ไปทำ MRI ก่อน แล้ว you ก็นัดไปคุยกับ consultant ก่อน ที่เป็นคุณหมอที่เป็น specialist ทางด้านนี้ ซึ่งเราก็เข้าไปคุยนะ แต่ระยะเวลาที่เรารอไปทำ MRI แล้วก็ระยะเวลาที่รอคุณหมอนัดอะไรพวกเนี้ย คือมันปวดมากทุกคน <laughs> แล้วอะไรก็เอาไม่อยู่แล้วตอนนั้นคือเราอาจจะ panic ด้วยหรือเปล่า ร้องไห้ทุกวันทุกวัน ก็เลยนัดหมอ อีกรอบหนึ่งขอนัดหมอคนเดิม แต่ทีเนี้ยหมอไม่ว่าง <coughs> พอหมอไม่ว่างอะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยหมอคนนี้ไม่ว่างแต่ว่าหมออีกคนนึงว่างนะ you เอาหรือเปล่า น้ำตอนนั้นคืออะไรก็เอาแล้วทุกคนคือปวดมาก ไปหาหมอหมอก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวหมอทำอัลตราซาวด์ให้อีกรอบหนึ่ง เหมือนกับว่าคนนี้เขาก็รับเคสของเรามาเลยอะหมอก็ทำอัลตราซาวด์ให้ แล้วก็หมอบอกว่าต้องการที่จะ verify ตำแหน่งมันจริงๆ ต้องการเห็นเองอะก็เลยเห็นตำแหน่ง แล้วหมอก็บอกว่าเออเม็ดหนึ่งก็ประมาณ4เซนเม็ดหนึ่ง5เซนอะไรเงี้ย มี3เม็ดอะหมอบอกว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น คนอื่นที่เขามีเป็น 20-30 อัน เขายังไม่ตัดเลยมดลูกอะเขายังไม่ไปทำอะไรอย่างนี้เลย you ไม่ต้องไปทำหรอก เราก็แต่ฉันปวดมากเลยอะฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เนี่ยมันผ่านระยะเวลามา ไม่รู้กี่เดือนกี่เดือนแล้วอะคือถ้าเป็นเมืองไทยอะฉันรู้สึกว่าฉันต้องได้สิทธิ์ในการทำ fibroid ให้มันสลายไปเดี๋ยวนี้ หมอบอกว่าอะไรรู้ไหมหมอบอก หมอยังไม่ทำให้นะไอ้ที่ you อยากจะทำอะแล้วถ้า you อยากจะทำอะหมอไม่ทำให้นะไอ้เม็ดที่ส่งเม็ดเข้าไปอุดอะไรเงี้ยหมอว่ามันไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่า you เนี่ยเป็นซ้ำซ้อนเดี๋ยวมันก็เป็นอีก หมอให้ตัดมดลูกแล้วเขาบอกเราไม่อยากตัดมดลูกหมอบอกถ้าจะทำให้ให้จะตัดมดลูกให้เราบอกเราไม่อยากตัดมดลูกเราเคยผ่ามาแล้วแล้วแบบเราไม่ต้องการที่จะเข้าไปใน process ของ recovery แบบนานๆแบบนั้นอีกแล้วอะการไปผ่าตัดอะมันไม่ได้สนุกมันเราไม่อยากทำอะหมอก็เลยบอกว่า แต่ก็ไม่ได้จะผ่าให้ ต้องไปทำอันนี้ก่อนแล้วถึงค่อยมาคุยกัน ต้องไปกายภาพก่อน แล้วค่อยมาคุยกัน แล้วคือเราเนี่ยโกรธหมอมากคือแบบออกมาจากห้องเนี่ยคือโวยวายกับแฟนเลยเฮ้ย คนปวดจะตายอยู่แล้วอะแล้วให้ไปกายภาพมันเกี่ยวอะไรกับมดลูกวะ แล้วหมอคนแรกของเราไปไหนทำไมฉันต้องมาอยู่กับหมอคนนี้อะทำไมหมอคนนี้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยทีเนี้ยเราจะบอกทุกคนว่าทำไมเราถึงจะต้องศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกเรื่อง healthcare อะไรนี้เองด้วย เพราะว่าหมอแต่ละคนเนี่ยเขา train มาคนละ facilities นะทุกคน บางคนเขาอาจจะ lean ไปทาง preventive care บางคนอย่างหมอคนนี้เขาจะไม่ชอบ invasive care เหมือนกับการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแนะนำให้ทำอย่างอื่นก่อน คือหมอทุกคนมีใส่opinion ของตัวเองเข้าไปในแต่ละเคสด้วย แล้วบางคนเขาก็อาจจะ lean พวก research medical research ถ้าเขามี data ที่เขาเข้าถึงได้ เขาอาจจะ rely on research มากกว่า แต่ว่าบางคนอาจจะมีประสบการณ์อะไรที่มันต่างกัน เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยมันต่างกัน พอเรามาทำตรงนี้เราถึงได้รู้ว่า เออบางทีเนี่ย ความเห็นเดียวมันอาจจะไม่พอมันอาจจะต้องเป็น2ความเห็น3ความเห็นถ้าเราเป็นอะไรที่มันหนักๆจริงๆเพราะว่า ไม่ใช่บอกว่าหมอไม่เก่งนะแต่บางทีเนี่ยการวินิจฉัยโรคออกมาไม่เหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มีผลก็คือบางทีอะ หมอไม่ได้มีเวลามาอยู่กับเราตลอดทั้งวันทั้งคืนนะทุกคน เราเองก็ต้องช่วยตัวเองในการสังเกตตัวเองว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างเราจะได้แบบอธิบายให้หมอถูกเพราะตอนนั้นอยากจะคุยให้ฟังเรื่องไอ้ตอนที่ทำ hormone therapy นะก็คือกินยาคุมกำเนิดแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อปรับฮอร์โมน แล้วเราอะก็ไม่ได้บอกหมอว่าเราเคยเป็นป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะทุกคน พอทีเนี้ยเรากินไปเรากินไปเราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วอะเราถึงบอกหมอว่าเนี่ยหมอเราเคยมี เหมือนประสบการณ์เป็นโรคซึมเศร้าซึ่งตรงเนี้ยเราเหมือนกับเรากับหมอไม่ได้คุยกันมันตกไปหมอก็บอกโอ๊ยงั้นหยุดกินทันที เราก็เลยแบบอ้าวแล้วที่ผ่านมาทั้งหมด <chuckles> ที่ฉันกินทั้งหมด คืออะไร เสียเวลาไปตั้งนาน ทีนี้มาถึงหมอคนนี้โอเคนางก็ไม่ให้จะไม่ทำอะไรให้ทั้งสิ้นยกเว้นว่าฉันจะไปทำกายภาพก็เลยต้องไปนัด ทำกายภาพกับนักกายภาพทำไปก็บ่นไปไอ้ทำมาท่าแบบที่บอกเนี่ยแล้วคือนักกายภาพบอกว่า ทำอยู่ต้องทำทุกวัน วันละ20ครั้งละ20แล้วก็ทุกๆแบบ 2-3 ชั่วโมงอะเราก็แบบโห คนไปทำงานจะไปนั่งฉีกแข้งฉีกขาทำกายภาพหรอ ตอนแรกนะเราก็ทำโดยที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะช่วยอะไรเพราะเรารู้สึกว่า อ้าวเนื้องอกมันก็ยังอยู่อะแล้วไปกายภาพมันจะช่วยอะไรวะ แต่ไม่น่าเชื่อ เริ่มทำกายภาพประมาณ ปี 2019 นี่ปี 2025 แล้วนะทำมาตลอดแต่อาจจะไม่บ่อยทำเฉพาะตอนปวดอย่างเงี้ย ไอ้การปวดหลังขนาดหนักแบบนั้นมันหายไปเลยทุกคนเฮ้ย ยิ่งกว่า miracle อีกอะ เราก็เลยกลับมาย้อนดูตัวเองว่า บางที mindset ของเราอะที่มันมาจากเมืองไทยว่าแบบ ฉันต้องหายเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันอาจจะ ไม่ถูกต้องเสมอไปหรือเปล่า บางทีการรักษาแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้ เฮ้ยมันก็หายได้นี่ ฉันก็ไม่ต้องไปผ่าตัด สุดท้ายเนี่ยผ่านมา6ปีแล้วเนาะทุกคน ไฟบรอยด์เนื้องอกก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องไปผ่าตัดออกเพราะว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรเราก็เมนเทนเรื่องของกายภาพบำบัดที่ PT ของเราอะเขาให้ทำ ซึ่งมันก็ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อแต่ต้องบอกว่าหลังจาก เรื่องที่แบบกายภาพบำบัดมันทำให้เรา หายปวดหลังอย่างไม่น่าเชื่อนี่นะ มันก็ทำให้เราเองอะก็เหมือนคิดได้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยบางทีการปรับเรื่องอาหาร การออกกำลังกายอะไรมันน่าจะมีส่วนสำคัญ ความที่เราไม่เครียดมากเกินไป มันจะน่าจะมีส่วนสำคัญ มันทำให้เราเนี่ยได้กลับมาดูแลรักษาตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะเราจะไม่รอให้เรามันเป็นก่อนแล้วเราจะต้องไปใช้ยาแรงๆ เพื่อที่จะมารักษา เพราะว่ายาส่วนใหญ่เนี่ยมันมีผลข้างเคียง บางทีอะ rhetoric ของการรักษาแบบเมืองไทยอะมันก็คือ quick fix เนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยคนไข้ไป pressure หมอเลยอะคือฉันอยากจะหายวันนี้วันนี้วันนี้ แต่ถ้าเรามาที่อเมริกา mentality แบบนี้ มันอาจจะใช้ไม่ได้ เพราะหมอเขาอาจจะไม่ quick fix ให้เราแบบนั้น เราก็อาจจะต้องเข้าใจด้วยแล้วเมื่อว่าเรารู้ว่ามันต่างกันแบบนี้ เราก็เลือกได้เนาะว่าเราจะรักษาที่เมืองไทยหรือจะรักษาที่อเมริกานะคะทุกคน If you found this video helpful, hit that like button for me, share with your friends, and subscribe for more. I'll see you in the next video.